ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเจคแฮนนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลง raid Easter Easter Time Raid นะครับ เป็น raid อ่าที่ว่าจะลงผ่านแล้วก็จะได้ไข่มานะครับ ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่ผมจะไปก็จะมีโกคูนะครับ โกคู แล้วก็มิคาสะโหนดดำคูลเลอร์ สปีดไอจังนะครับ ถ้าใครไม่มีโกคูก็เอา อ่า เอามิคาสะไปก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตัวอื่นมาแทนก็ได้ครับ เอาโคนันหกดาวมาแทนก็ได้ครับผม มาแทนโกคู แล้วก็เอาตัวมิคาสะไปยืนไหลแทนนะครับ แต่ว่าผมมีโกคูก็เลยเอาเอาโกคูมา อ่า ถ้าใครไม่มีก็เอามิคาสะมายืนแทนนะครับ แล้วก็เอาโคนันมาผ่านได้เหมือนกัน โอเคผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม ไป โอเคครับผม ก่อนหนึ่งก็กด normal ไปก่อน แล้วก็วาง speed วาโก้ speed worker โอเค โอ้โห แม่งมาสามทางเลยเหรอ จะคูณสองสักหน่อย คูณสองสักหน่อย รออัพเงินนะฮะ โอเค วางโกคูเลย เก็บหมดไม่สนลูกใคร ตอนนี้ผมจะคูณสองไปก่อนนะ คูณสองไปก่อน รอเงินเด้งเราเราจะวาง มิคาสะ อ่าวางมิคาสะเลย แล้วก็วางไอจัง แล้วก็วางมิคาสะ อัพเงินต่อ อัพไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆ อัพไปเรื่อยๆ แล้วกดบัฟไปเลย เดี๋ยวเราจะ อัพจนกว่าจะวางคูลเลอร์ได้นะครับ ถ้าวางคูลเลอร์ได้เนี่ยก็สบายๆแล้ว ชิวๆ โอเค น่าจะอีกขั้นหนึ่ง น่าจะวางคูลเลอร์ได้แล้ว เดี๋ยวเลขไข่เนี่ยผมว่าจะลงยาวๆเลย ลงไข่ร้อยไข่เก้าสิบ เผื่อในอัปเดตหน้าน่าจะขายได้ในราคาดี ต้องเก็บเอาไว้ โอเคได้ cooler แล้วครับผมปล่อย cooler ออกมาเลย โอเค ผมคูณสามเลยจุดเชลแล้วจุดเชลถ้าปล่อย cooler ได้ก็คือสบายสบายแล้ว สบายสบาย ฟาร์มเงินอย่างเดียว ฟาร์มเงินอย่างเดียวไม่สนลูกใคร wave แปดเราจะวางหนวดแดมนะครับหนวดแดม เราจะวางหนวดแดม วางตรงนี้หนวดแดมหนวดแดม อืม อืม อัพตามไปเลยปรับไปลาด วันหนวดแดม อืมตอนนี้ก็ฟาร์มเงินไปก่อนครับผม หนวดดำนี่ผมแนะนำให้วางสัก สองตัวไหมสามตัว สองคันพอ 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 โอเค ไม่ยากนะไม่ยาก เดี๋ยวพอประมาณเว็บสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยเราจะเน้นกองทัพ cooler นะฮะ กองทัพ cooler กองทัพแห่งซาวครอน วาง cooler เพิ่มไปก่อนเลยครับ ฝั่งละสี่ตัวก็ได้วางไป ฝั่งละสี่ตัว โอเค เดี๋ยวเราจะเน้นกองทัพ cooler กันนะฮะ กองทัพ cooler เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นคูณหนึ่งแป๊บนึงนะ คูณหนึ่งก่อนเพราะอัพ cooler ให้ตันให้หมด cooler นี่เป็นตัวที่มีประโยชน์ครับ ใครที่ไม่มีก็ไปสุ่มกันได้นะครับตอนนี้มาแล้วนะครับ มาตู้แล้ว มาตู้แล้วครับผม ขออนุญาตคูณหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมต้องอัพ cooler ก่อนเดี๋ยวอัพไม่ทันเดี๋ยวมอนมันเดินเข้าตอนนี้มันเยอะมากมอนตอนนี้ คูณหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราต้องต้องการกองทัพ ไป ตอนนี้ก็ตันหมดแล้วใช่ไหม ตันหมดแล้วต่อไปเราก็จะไปอัพ ขอคูสักขั้นหนึ่งก่อนแล้วก็อัพมิอ่ามิคาสะ แล้วก็ปรับเป็น process ตีตัวที่ใกล้ที่สุด โอเค มิคาสะอีกตัวอยู่ไหนวะอยู่นี่โอเค อืม อัพเป็น process ตัวที่ตีใกล้ที่สุด โอเค แล้วก็วางเพิ่มอีกฝั่งละสี่ตัวไปเลย อ่าแม็กยูนิกแล้วโอเค แม็กยูนิกก็อัพไป ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วมากครับ อันนี้อย่างเดียว โอเคโอเค มาเป็นโครเซต ตังเหลืออัพโกคูดีไหมเอาโกคูไปแล้วนะ โอเคตังเหลือ อ่ะเดี๋ยวผมก็คูณคูณสามเลยแล้วกัน ดูจะผ่านไหม จะผ่านไหมจะผ่านไหม ผ่านไหมผ่านไหม เดี๋ยวรอบอสออกออกมาก่อน รอบอสออกมาเดี๋ยวผมจะขายหมดดำทิ้ง ชิวๆไปชิวๆ สบายๆชิวๆชิวๆเลยชิวๆชิวๆตายหมดแล้วชิวๆผ่านแล้วครับผม ผ่านแล้วผ่านแล้วโคตรง่ายเลย อ่ามาที่ไข่แล้ว ไข่มาที่ไข่ F คืออะไรอ่ะเออ อ๋อบวกเปอร์เซ็นต์ อ้าวผมได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอเนี่ย อะไรวะ โอ้นึกว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคมันได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์กด F ไปเลย F ไป อ้าวไม่ได้อ่ะ อ้าว <laughs> อะไรวะ อ่าโอเคก็จบแต่เพียงเท่านี้ <laughs> แต่ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
You know, you know you have to know.